ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชม ทำชั่วเขาด่า ตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้คุยกับดอกเตอร์พราหมณ์อิศรา สวัสดีครับ ดอกเตอร์พราหมณ์ครับ
สวัสดีครับพี่นุสวัสดีท่านผู้ชมครับ
มีความรู้สึกว่าสังคมไทยเนี่ยเหมือนดูละครรีเมคอะคะ ซ้ำไปซ้ำมา สุดท้ายแล้วมาจบที่คุณทักษิณเนี่ย บินหนี ทำไมคุณทักษิณต้องหนีไปด้วยอะครับ
เรามองในแง่ดีครับพี่นุครับท่านอาจจะกลับมาก็ได้เพราะว่าท่านบอกว่าท่านไปหาหมอเฉยๆนะครับ
อือฮึ
ในความคิดของเราเนาะพี่นุเนาะ
อือ ๆ
ผมก็มีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศที่ไกลบ้านนานๆพี่นุต่อให้สะดวกสบายแค่ไหนต่อให้มีเงินมีทองใช้ถึงที่สุดถึงจุดหนึ่งพี่นุมันจะไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านเราครับพี่นุมันไม่สามารถพูดได้ว่าคือบ้านเราประเทศไทยเนี่ยถึงมันจะขาดตกบกพร่องถึงมันจะไม่ดีพร้อมถึงมันจะขาดอะไรแต่ว่ามันเป็นแผ่นดินเกิดมันเป็นดินที่พ่อแม่เราอยู่พี่นุถึงจุดหนึ่งทุกคนจะโหยหาเสมอผมเชื่อมั่นว่าทุกคนที่ไปใช้ชีวิตเมืองนอกนะบั้นปลายทุกคนก็อยากจะกลับประเทศไทยฉันใดก็ฉันนั้นผมคิดว่าตัวของคุณทักษิณเองนะท่านก็คงไม่
อือๆ
happy หรอกครับที่แกต้องไปเร่ร่อนสิบเจ็ด สิบแปดปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นนี่ถ้าท่านได้กลับมาแล้วนี่ท่านได้อยู่ประเทศไทยแค่ปีสองปีเองนะพี่นุมาครั้งนี้อ่ะแล้วก็ถ้ากลับไปรอบนี้เนี่ยแปลว่าจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วกลับมาคราวหน้าก็กลับมาลอยอังคารเท่านั้นนะพี่นุเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าท่านต้องหนักใจที่สุดจะกัดฟันจะสู้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคดีนี้มันไม่มีอะไรนะพี่นุ
อืม อืม อืม
นะครับเพราะว่าก็แค่เต็มที่อาถ้าศาลไม่ปราณีนะบอกว่าให้ติดคุกใหม่นับหนึ่งใหม่เต็มที่ก็แค่หนึ่งปีแหมคนจบโรงเรียนร้อยตำรวจน่ะไปกลัวอะไรยิงกับผู้ร้ายมาเท่าไหร่แล้วติดคุกแค่นี้มันมีอะไรต้องกลัวผมคิดว่าท่านน่าจะกัดฟันทนดีไม่ดีน่ะเข้าไปอยู่ในคุกไม่กี่วันหรอกนะแล้วก็ออกมาอยู่บ้านหรือจะไปขังไว้ที่โรงพยาบาลโรงโรงแรมไหนก็ว่ากันไปผมคิดว่าถ้าเป็นผมนะผมจะยอมเจ็บอ่ะแต่ไม่ไม่ว่ายังไงนี่มันโอกาสสุดท้ายเราขอตายที่ประเทศนี้อ่ะมันไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยวอยู่แล้วนะชีวิตบั้นปลายทุกคนอยากกลับบ้านนะแผ่นดินที่พ่อแม่เราอยู่พ่อแม่เราตายอ่ะพี่นุผมคิดว่าท่านทักษิณต้องคิดหนักเรื่องนี้ครับเป็นไปได้ที่ท่านจะกลับมานะผมยังมองว่าท่านจะยอมกัดฟันทนกลับมานะความคิดผมครับพี่นุ
ใช่ อืม ครับ ครับ แต่มีหลายคนบอกว่าคุณทักษิณไม่น่าจะกลับนะครับ ในคอมเมนต์หลายต่อหลายคอมเมนต์พูดกันถึงคำว่าหลวงตามหาบัวบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ถ้าคุณทักษิณไม่กลับมาก็น่าจะเป็นไปตามที่หลวงตามหาบัวเคยบอกเอาไว้ แต่ทีนี้ให้ดอกเตอร์พราหมณ์ เอ่อ วิเคราะห์ให้ดูหน่อยสิครับว่าวันที่คุณทักษิณเนี่ยเขากลับมาเนี่ยหลังจากที่หายไป สิบเจ็ด ปี กลับมา มาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ย คุณทักษิณก็พกอะไรมา ความมั่นใจอะไรมา เราคือคิดว่าเขาจะมาเจอชะตากรรมเหมือนวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเปล่าอะครับ
สิ่งที่ที่หลวงตาบัวท่านทำนายไว้แหละ เพราะว่าท่านเป็นอริยบุคคลท่านมองเข้าไปนะท่าน เห็นถึงแก่นของหัวใจของวิญญาณมนุษย์ พี่นุครับ เพราะฉะนั้นน่ะอย่างที่ผมประเมินน่ะถ้าเป็นปุถุปุถุชนธรรมดาอย่างเรานะพี่นุเราต้องคิดถึงบ้านเราอยากกลับบ้าน แต่ท่านทักษิณน่ะ มีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น ซึ่งคนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นสติปัญญาตื้นเขินอย่างผมก็มองแค่ว่าเป็นคนธรรมดามันก็ต้องอยากกลับบ้านแต่ท่านหลวงตามหาบัวนะท่านมองเข้าไปได้ถึงจิตวิญญาณ
อืม
เพราะฉะนั้นนะผมมองว่าท่านนะมองเห็นว่าคุณทักษิณนะแกมี super ego แกมีการยึดมั่นถือตัวตนตัวกูของกูอัตตาแกสูง อาจจะเป็นเพราะว่าท่านร่ำรวยอาจจะเป็นเพราะว่าแกยิ่งใหญ่แกเหนือกว่าใครๆทำให้คุณทักษิณคิดว่าตัวท่านนะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดามันก็เป็นไปได้เพราะว่าท่านคงไม่สามารถติดคุกได้นะครับสิ่งพิเศษอย่างท่านนะมันไม่สามารถติดได้แม้แต่วันเดียวนะ ซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเราก็คงทำใจติดก็เป็นก็ทำใจก็มันเป็นกฎหมายมันเป็นกติกาสังคมเนาะแต่ว่าเขาเขาคิดว่าเขาไม่เหมือนใครเขาพิเศษกว่าพวกเราทุกคน มนุษย์ทุกตัวตนบนโลกใบนี้นะข้านี่แหละเบอร์หนึ่งประมาณนั้นพี่นุเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่เขาจะหนี
อืม
ทีนี้นะการที่เขากลับมานะผมคิดว่าพอถ้าเรามองว่าเขาถ้าเขาถือว่าเขาพิเศษกว่าใครๆนะเขายอมไม่ได้ สิ่งที่เขากลับมานะผมหวั่นใจครับหลายคนก็สงสัยครับ ว่าสิ่งที่ท่านพากลับมานะไม่ทราบหรอกนะว่าท่านจะไปดีลกับใครจะมี connection ยังไงมีการวางแผนอะไรไว้ แต่สำหรับผมนะผมมองแบบหยาบๆง่ายๆ พอท่านกลับมาทุกสิ่งที่มีการเคลื่อนไหวการขับเคลื่อนของพรรคเพื่อไทยเพื่อตอบสนองนโยบายของคุณทักษิณนะ ผมคิดว่าสิ่งที่คุณทักษิณพกกลับมาประเทศไทยนะ คือไฟแค้นพี่หนู คือไฟแค้นเขาโกรธแค้นประเทศไทยไม่ทราบว่าเขาโกรธแค้นใคร แต่เขาไม่พอใจสิ่งที่เขาแสดงออกไปนะ มันเห็นได้ชัดเลยว่าไม่ใช่คุณทักษิณคนเก่านะ คุณทักษิณสมัยไทยรักไทยเนี่ย หลายอันเนี่ยท่านอาจจะสุดโต่งไปบ้างแต่มันก็มีหลายอันเหมือนกันที่ท่านทำเพื่อประเทศไทยพี่นุ นะครับต้องยอมรับว่าคนเรามีทั้งดีและไม่ดีส่วนที่ดีท่านก็มี แต่ครั้งนี้พี่นุ ผมไม่เห็นสิ่งที่ท่านทำลงไปมันมีอะไรที่ดีกับเราเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเอาบ่อน้ำมันเกาะกูดไปการไปทะเลาะเบาะแว้งกับฮุนเซนจนเกิดปัญหาต่างๆนานาขึ้นมารวมทั้งการที่ท่านไปหาป่วนทั้งประเทศไทยนะนะครับพอลงจากโรงพยาบาลมาได้เนี่ยลงจากชั้นสิบสี่มาได้เนี่ยท่านก็เดินสายไปทั้งประเทศก็ป่วนเขาไปหมด นะครับมันบิดเบี้ยวไปมันไม่เห็นเลยว่ามีมีขั้นตอนไหนมีพฤติกรรมพฤติการไหนที่หวังให้มันเกิดประโยชน์เกิดความผาสุกสงบกับประเทศไทยหรืออยากแก้ปัญหาให้ประเทศไทย มันกลายเป็นท่านทำอะไรไปนะมันมีแต่เรื่องร้ายๆกับเรา ผมเข้าใจไปเองนะไม่กล้าประเมินระดับสติปัญญาท่านหรอกแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านพกมานะคือความแค้นพี่นุนะครับส่วนการ connection การอะไรนะมันเป็นสิ่งปลายเหตุที่จะเอามาเพื่อตอบสนองสิ่งที่ท่านต้องการครับพี่นุ นี่คือสิ่งที่น่ากลัว สำหรับผมนะครับพี่นุ
มันมีคำพูดหนึ่งที่คนก็พูดว่า คุณทักษิณเนี่ยกลับมาเพื่อแก้แค้น ประเทศไทย งั้นดร.พราหมณ์พอจะวิเคราะห์แล้วว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำมาตลอดสองปีเนี่ยเขาทำอะไร
ถ้าทำเรื่องหลักๆที่ผมมองนะครับ มันมีสองตัวแค่นั้นในการขับเคลื่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ Entertainment Complex แล้วก็เรื่อง Entertain ไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่จะเอาบ่อน้ำมันเกาะกูดไปแบ่งกันนะครับ ทั้งสองอันตรงนี้ ทีนี้เนี่ยก็เราก็ไม่ทราบหรอกว่าเจตนาดีหรือเจตนาร้ายอย่างไร แต่ถ้าพวกเราคนไทยประเมินกันนะ ตอนนี้ทุกคนเห็นเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าที่ถ้าเป็นสมัยเก่าๆ สมัยยุคที่เราไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีสื่ออะไรคนไทย ใครครอบครองโทรทัศน์ได้ ใครครอบครองวิทยุได้ก็ล้างสมองคนไทยชี้นำไปทางไหนก็ได้ แบบนั้นนะพวกเราอาจจะเชื่อนะ เป็นไปได้นะว่าบ่อน้ำมันจะแบ่งกันเสร็จแล้วพี่นุ Entertainment Complex ก็น่าจะผ่านแล้วก็สร้างกันได้ แต่พอมายุคสมัยนี้นะพวกเรามีสื่อคนธรรมดาสามารถออกมาเห็นแย้งได้ ถ้าใครมีเหตุมีผลมากกว่านะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ฟังได้ทุกคนนะพี่นุเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครล้างสมองครอบงำใครได้ มันกลายเป็นว่าทุกคนเห็นร่วมกัน ว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำน่ะทั้งสองอันน่ะพี่นุมันไม่มีประโยชน์อะไรกับคนไทย มันหวังร้ายกับเรา เหมือนหวังดีแต่ข้างในน่ะมันประสงค์ร้ายพี่นุครับเห็นไหมแล้วซ้ำร้ายไปกว่านั้นน่ะ ท่านน่ะ วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งดีไม่ดีน่ะวัดน่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์กรรมการน่ะเจ็ดสิบสิ่งที่คุณทักษิณทำไปเห็นไหมนะครับ ไม่ว่าจะมาทำเรื่อง Entertainment Complex นี่พี่นุเห็นไหมเราเข้าใจว่าจะเพิ่มการท่องเที่ยวเก็บภาษีอะไรได้ พอผู้รู้ต่างๆมาขุดคุยตีแผ่วไป กลายเป็นว่ามีแต่ท่านนะครับ ที่มีหุ้นอยู่ในนั้น มีแต่พรรคพวกของท่านที่มีหุ้นอยู่ในนั้น ซ้ำร้ายก็ใครนะไอ้กอดอนถังอะไรนั่นน่ะ นั่นก็จะเป็นน้องเขยท่านไหมหรือเป็นเครือญาติฝ่ายไหนคนใหม่หรือเปล่า เขาก็จะมาถือหุ้นตรงนี้อีกเห็นไหมซ้ำร้ายไปกว่านั้นฮุนเซนนะที่มาด่ากับท่านทักษิณนี่เขาก็มานินทากันนะว่า ก็ไปโกงหุ้นฮุนเซน บอกว่าจะให้ฮุนเซนมีหุ้นอยู่ใน Entertainment Complex ของไทย แต่พอได้น้องเขยคนใหม่หล่อกว่ารวยกว่าปรากฏว่าถีบหัวส่งฮุนเซน นี่ไงมันกลายเป็นทะเลาะกันก็เพราะเรื่องนี้เห็นไหมครับ ส่วนพวกเราพี่น้องคนไทยได้อะไร ไม่ได้อะไรนะครับ ถ้า Entertainment Complex ของพรรคเพื่อไทยสำเร็จขึ้นมาได้เนี่ย จะส่งเสริมการทุจริตคอร์รัปชันอย่างกว้างขวางทั้งประเทศไทย เพราะมันจะมีสถานีในการฟอกเงินไว้ไว้บริการข้าราชการนักการเมืองมาเฟียสีเทาต่างๆนานา สามารถฟอกเงินได้ห้าที่ทั่วประเทศไทย สนุกสนานโกงกินประเทศเรากันใหญ่ เห็นไหมครับ นี่มันคือผลร้ายเต็มๆกับเรานะท่านเหมือนกับมากลับมาเหมือนบอกว่าฉันปรารถนาดีอยากมาพัฒนาประเทศไทย แต่ท่านเอาพิษร้ายนะเอาน้ำกรดแช่เย็นนะให้เรากินพี่นุครับ แม้แต่ไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ตรงนี้พี่น้องดูสิครับ สุดท้ายกลายเป็นก็จะเอาไปแบ่งกันกับท่านฮุนเซนนั่นแหละเห็นไหมทั้งที่มันเป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นุครับ มูลค่ามันห้าสิบล้านล้าน ถ้าฮุนเซนได้ไปเนี่ยสบายเลยฮุนเซนเนี่ยงบไอ้ ไอ้งบประมาณแผ่นดินฮุนเซนปีละหนึ่งล้านล้านถ้าฮุนเซนได้ไปเนี่ยอยู่ได้สบายๆขั้นต่ำยี่สิบห้าปี <laughs> โดยไม่ต้องทำอะไรเห็นไหม นี่ก็คือการเอาของสมบัติของไทยไปแบ่งกับเพื่อนท่าน แล้วก็ไม่มีใครรู้นะว่าในส่วนที่เอาของกัมพูชาน่ะ ชินวัตรจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่อยู่ในประเทศไทยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเหมือนกับตอนที่ท่านขายหุ้นปตทไปนะพวกเราคนไทยไม่เห็นมีอะไรได้ด้วย นี่ครับพี่นุ
ไม่ได้เลย อืม
ใช่ครับสรุปว่าพอท่านทักษิณกลับมาน่ะเหมือนจะมาพัฒนาเหมือนจะมาดีแต่มันไม่มีอะไรที่เกิดประโยชน์กับพวกเราสำคัญมันเกิดโทษกับพวกเรามหาศาลเลยนะทุกอันที่ท่านทำครับพี่นุ
ดร.ปาล์มพูดชัดเจนมากนะคะ คือทักษิณเนี่ยกลับมา สอง เรื่องที่คุณทักษิณทำก็คือ หนึ่ง จะพยายามจะปั้น Entertainment Complex คาสิโนให้ได้ แล้วก็หลอกคนไทยว่ามีประโยชน์ กับ สอง คือแบ่งน้ำมันใต้ทะเลอ่าวไทย ห้าสิบห้าสิบ ดร.พราหมณ์เนี่ยคิดเหมือนที่พี่คิดเลยนะครับว่า วันนี้เนี่ยคนที่ทำร้ายทักษิณมากที่สุดเนี่ย คือสื่อโซเชียล เพราะว่าในอดีตเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยจะทำอะไรแล้วคุณทักษิณก็มีทีวีเสื้อแดง
ถูกต้อง
ช่องเสื้อแดง แล้วก็มีทีวีประมาณ สามห้าเจ็ดเก้า ไอทีวี ซึ่งไม่กล้าพูดความจริง แล้วก็มีวิทยุเสื้อแดง ซึ่งคุณทักษิณหลอกคนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะคนอีสานคนเหนือหลอกได้หมด แต่วันนี้คุณคุณทักษิณลืมไปว่ามันมี
ใช่
TikTok มันมี Facebook มันมี YouTube มี Influ มีทุกคนเนี่ยออกมาแฉความจริงหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการหลอกของคุณทักษิณเนี่ย ไม่ได้ผล ในเรื่อง Entertainment Complex หรือ
ใช่ครับ
หรือ หรือเรื่องใต้ท้องทะเล คุณทักษิณรวยจากสื่อสารดาวเทียม แต่คุณทักษิณตายคนนี้ด้วยสื่อสารดาวเทียมอินเทอร์เน็ต ทำไมคุณทักษิณเขาเป็นคนตกยุคเหรอฮะ ดร.พราหมณ์ เขามองไม่เห็นเหรอว่าเขาคุมสื่อไม่ได้แล้วคุณทักษิณนะครับ
ก็จะว่าตกยุคก็ใช่พี่นุนะครับคือคุณ คุณทักษิณเนี่ยคือตัวท็อปเลย ระดับสุดยอดของเทคโนโลยี นะครับในยุคสมัยของเขาแต่เขาน่ะเป็นตัวท็อปของยุคอนาล็อกพี่นุนะครับ <laughs> นะครับพี่นุจำได้ไหมสมัยปีสมัยปีสี่สาม
แรง ครับ
สี่สี่ที่มีการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับพรรคไทยรักไทยพี่นุผมนี่มหัศจรรย์ใจผมทึ่งมากคุณทักษิณเนี่ยผมจำได้ว่าท่านเนี่ยพรรคไทยรักไทยเนี่ยซื้อเวลาช่องเจ็ดสีช่องสามช่องอะไรนะครับในการออกให้สัมภาษณ์ผมจำได้ประเทศไทยไม่เคยมีครับมันไม่มีพรรคการเมืองไหนกล้าซื้อเวลาสถานีโทรทัศน์นะครับแต่คุณทักษิณเนี่ยคิดได้แกคิดใหม่ทำใหม่แกคิดนอกกรอบแหกทุกกฎพี่นุเห็นไหมครับนั่นมันน่าทึ่งมาก
และแกรวยด้วย อืม
นะครับแสดงว่าในยุคสมัยของท่านนะท่านนั่นแหละคือตัวท็อปพี่นุครับแต่ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนผ่านท่านก็ได้แค่เท่านั้นเห็นไหมครับท่านกลายเป็นตัวท็อปในยุคอนาล็อกพอมายุคนี้มันดิจิตอลแล้วนะครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
สื่อต่อมามันไม่มีใครสามารถควบคุมได้มันไม่มีใครต้องรอฟังสถานีมันไม่ต้องรอใครฟังสถานีวิทยุเห็นไหมไวทีวียังเจ๊งไปเองยังต้องปิดไปเห็นไหมครับมันไม่มีใครรอฟัง พี่นุครับตอนนี้ประชาชนคนไหนก็มีสื่อโซเชียลมีเดียทุกคนกลายเป็นสื่อหมดแล้วทั้งประเทศทั่วโลกใครก็เป็นสื่อได้แล้วเขาไปมองที่ศักยภาพส่วนบุคคลคาริสมาเสน่ห์ส่วนบุคคลซึ่งมันเป็นพลังมันเป็นพลังแบบใหม่ ที่ไม่ใช่พลังแบบอนาล็อกที่เอาอำนาจมาล็อกไว้ให้ทุกคนบังคับให้ฟังฉันสถานีโทรทัศน์ทั้งประเทศไทยมีไม่กี่สถานีถ้าฉันซื้อฉันสั่งผู้บริหารได้ทุกคนก็จำใจต้องได้ทำตามนั้นนะนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต่อให้มีเงินขนาดไหนมันจะซื้อใครได้พี่นุครับอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยมีเป็นแสนเป็นล้าน ใช่ไหมครับตอนนี้ท่านก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันหมดยุคสมัยของท่านมันท่านไม่สามารถปรับตัวได้ท่านไม่สามารถปรับตัวกับระบบสื่อสารยุคใหม่ท่านก็กลายเป็นยอดของภูเขาน้ำแข็งอนาล็อกต่อไปมันทำอะไรตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้พี่นุครับ
คือที่แปลกใจฮะคุณดร.พราหมณ์คือวันนี้เนี่ยคุณทักษิณเนี่ยอุ้ยจะโดนฟ้องไหมคุณทักษิณเนี่ยก็ยังใช้นโยบายเก่าๆโดยการบีบสถานีโทรทัศน์แทบทุกช่องเหมือนเดิมนะฮะดร.พราหมณ์คือถ้าช่องไหนเนี่ยด่าคุณทักษิณปุ๊บเนี่ยจะมีโทรศัพท์มาที่ช่องนั้นไม่ว่าตอนนี้จะมีจำนวนเยอะสิบกว่าช่องก็จะโทรศัพท์มารวมไปถึงการบล็อกไม่ให้หน่วยงานราชการซื้อโฆษณาของรายการทีวีและมีบางช่องข่าวบางช่องจ่ายเงินซื้อ เพื่อเชียร์ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ผลจริงๆเพราะว่าคนมันไม่ได้ดูทีวีตรงนั้นอย่างที่คุณดร.พราหมณ์บอกฮะแกเป็นสุดยอดในโลกอนาล็อกแต่วันนี้โลกดิจิตอลมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณทักษิณน่าจะตายด้วย ดิจิตอลทีนี้คำถามถามดร.พราหมณ์ต่อมาว่า อนาคตของเพื่อไทยยังไงฮะ
ก็อนาคตของเพื่อไทยก็ต้องบอกว่าด้วยความจากนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับขออนุญาตไม่เหมารวมคนอื่นแต่จากผมดูที่อีสานบ้านผมเนี่ยพี่นุครับ นะครับ ก็คือต้องเรียนตามตรงว่าการครองพื้นที่การครองสสในภาคอีสานน่ะ นะเอาเฉพาะอีสานนะที่อื่นผมไม่กล้าก้าวล่วงเขา นะครับต้องยอมรับว่าพี่นุสังเกตไหมว่าทำไมเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเท่าไหร่แลนสไลด์เท่าไหร่ก็ตามนะครับสมัยคุณยิ่งลักษณ์นี่แทบจะพูดได้ว่าพรรคเพื่อไทยได้ภาคอีสานเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม นะครับ
ใช่
นะครับเขาเขาได้เยอะมากภาคอีสานกับภาคเหนือนะครับภาคเพื่อไทยได้ตลอดนะครับแต่พี่นุสังเกตไหมว่าทำไมสสอีสานเนี่ยไม่มีใครได้เป็นรัฐมนตรีเลยแทบจะไม่มีใครได้เป็น
เออเออเออ
นะครับ
ไม่มี
มี มีที่กาฬสินธุ์มีคุณป้าแก่ๆคนหนึ่งเป็นมาเขาก็ให้เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาให้เป็นสามเดือนพอได้ใส่สายสะพายถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วก็เอาลง นะครับนอกนั้นก็ไม่ได้พากันเป็นอะไรนะครับเพราะว่าอะไรครับอันนี้เนี่ยอาจจะผิดพลาดนะแต่ผมมองว่า ปัญหาของพรรคเพื่อไทยนะ มันไม่มีการพัฒนาคนรุ่นต่อไป มันไม่มีการรวบรวมคนเก่งแล้วเอามาต่อยอดกันมา ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะในอีสานนี่ ขายแต่บุญเก่าเขาขายแต่ยี่ห้อทักษิณ นะครับขายแต่คำว่าพรรคเพื่อไทย นะครับ ไม่ได้ทำผลงานอะไรเลยสสอีสานบางขั้นนี่เอาคนที่เป็นรองประธานสภาณปัจจุบันเนี่ยแถวร้อยเอ็ดเนี่ยพี่นุนะครับ ใครขับรถไปผ่านแถวบ้านท่านนี่หน้าบ้านท่านมันยังเป็นถนนแดงอยู่เลย นะครับใน คือเขาเข้าไปในสภาเนี่ยเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยเขาอ้างอันเดียวคือฉันเป็นคนพรรคเพื่อไทยยังไงพวกเธอก็ต้องกาให้ฉัน เท่านั้นแต่มันไม่มีผลงานอะไรจริงๆพี่นุครับนะครับมันไม่มีผลงานมันไม่มีอะไรกันมาแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนก็ไม่มีทางเลือก นะครับมันก็มีแต่พรรคเพื่อไทยแหละที่มีกระแสที่มีดีแล้วก็ประกอบกับคนอื่นก็ไม่มีใครมีปัญญาเถียงอะไรนะนะมันเขาคุมสื่อไว้คนอื่นก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ มันมันทำให้กลายเป็นว่าที่ผ่านมาเขาก็มั่นใจไม่ว่ายังไงเขาก็ชนะได้ครับตราบใดที่ยังขายคุณทักษิณน่ะเขาก็อยู่ได้ครับพรรคเพื่อไทยอยู่ได้อีกร้อยปีนะนี่ถ้าเขาส่งผ่านจากคุณทักษิณไปคุณแพทองธารได้นะเขาก็ขายยี่ห้อชินวัตรต่อไป แต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าเคราะห์ร้ายหรือเทวดาไม่เป็นใจหรือว่ามันหมดบุญวาสนาใช้มาจนครบแล้วเห็นไหมล่ะครับกลายเป็นว่าคุณแพทองธารมันก็ไม่ได้ดังใจ นะครับพอๆกันกับฮุนมาเน็ตนะครับฮุนเซนอยากจะส่งให้นะมันไม่ง่ายเหมือนเก่า คราวนี้ทางฝั่งของเราเนี่ยก็อยากส่งให้แพทองธารเหมือนกันแต่มันส่งไม่ได้นะครับโชคชะตามันไม่เปลี่ยนใจทำอะไรก็ไม่สำเร็จใช่ไหมล่ะซ้ำร้ายเนี่ยตัวท่านทักษิณเนี่ยกลับมานะผมก็ไม่ทราบหรอกนะว่ามีจริงไหมที่เขาบอกว่าดีลลังกาวีดีลนั่นดีลนี่เอาคุณทักษิณกลับมานะ แต่สำหรับผมนะผมคิดว่านี่แหละเทวดาโดนบันดาลให้ท่านกลับมานะถูกแล้วพี่นุครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่กลับมานะท่านก็จะตะเวนไปรอบโลกแล้วก็ด่าประเทศไทยแล้วก็ส่งเงินมาให้นะครับพรรคเพื่อไทยก็ถล่มเราต่อไปไม่มีวันจบสิ้นประเทศไทยจะจองเวรจองกรรมกันอยู่อย่างนี้ไม่มีวันจบสิ้น แต่รอบนี้นะคุณทักษิณกลับมาเนี่ยมันเห็นจะๆนะครับมันไม่ใครว่าได้เลยว่ามีใครใส่ร้ายท่านมีใครโจมตีท่านมีใครกลั่นแกล้งท่านหรือเปล่าไม่มีตอนนี้ประชาชนทุกคนเห็นกับตาคนอีสานบ้านผมนี่แหละยังต้องยอมรับเลยว่า ถึงขั้นออกปากเลยนะเออ คุณทักษิณนี่แกทำดี แต่มันมีเรื่องที่เราไม่รู้นี่หว่า มันมีอีกด้านหนึ่งที่เราไม่รู้นี่หว่า เช็คไปเช็คมาปรากฏว่าไอ้ความดีมันมีค่าเท่ากับยอดภูเขาน้ำแข็งพี่นุ ที่อยู่ใต้น้ำที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่ทำไว้นะมันใหญ่กว่านั้นสิบเท่าร้อยเท่าพี่นุเห็นไหมตอนนี้นะคนเขาตื่นกันขึ้นมา สิ่งที่น่าตกใจก็คือคนอีสานนะเขาพากันตื่นนะคนเหนือก็น่าจะเหมือนกันแหละพี่นุครับเห็นไหม แล้วที่สำคัญก็คือตัวพรรคเพื่อไทยนะเขาไม่ได้เตรียมคนมาต่อเป็นรุ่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 นนะ นะครับต้องยอมรับนะว่าคนของท่านทักษิณนะเจ๋งจริงในความรู้สึกผมผมก็ทับใจว่าเก่งเก่งนะ ตั้งแต่ยุคสมัยเขาสร้างไทยรักไทยนะพี่นุ นะครับตั้งแต่ยุคของพวกพี่อ้วนหมอพรหมินทร์หมอมิงท่านปุรชัยสมัยนั้นนะครับเห็นไหมครับมีแต่คนเก่งๆมีแต่เทคโนแครต แต่พี่นุสังเกตไหมครับพรรคเพื่อไทยครองอำนาจยาวนานมา ยี่สิบ กว่าปีจนเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่มีผู้เล่นเขายังต้องเอาตาอ้วนภูมิธรรมมาเป็นรักษาการนายกอยู่เลยเห็นไหมครับ
จะเป็นหมอมิ้ง
หมอมิงหมอเลียบหัวงอกคาที่ก็ยังพากันกระเตงกันไปเดินตามหลังยายอุ๋งอิงต่อไปเห็นไหมแสดงว่าเขาไม่มีผู้เล่นพี่นุเขาไม่มีตัว playmaker อีกต่อไปเขาไม่ได้สร้างคนรุ่นต่อไป คนรุ่นใหม่ของพรรคเพื่อไทยนะด้วยความเคารพครับ ทุกคนที่ขึ้นมาได้นะอาศัยพ่อมัน อาศัยยี่ห้อของพ่อมันอาศัยยี่ห้อของพรรคเพื่อไทยอาศัยว่าพ่อมันเป็นลูกน้องทักษิณ ไอ้สสคนหนุ่มคนสาวในพรรคเพื่อไทยนี่ ไม่มีความสามารถด้วยความเคารพเลยนะคนอย่างไอ้หนุ่มอะไรนามสกุลเทียนทองน่ะมันไม่น่าจะเป็นเลขาธิการพรรค
สรวงศ์
นะครับไม่น่าจะศักยภาพถึงระดับเลขาธิการพรรคด้วยซ้ำใช่ไหมล่ะถ้าไม่อาศัยว่าเป็นลูกป๋าหนอถ้าไม่ใช่คนภายในของพรรคเพื่อไทยหรืออย่าง
อือ ๆ
คุณอะไรสินธุไพรที่ร้อยเอ็ดอย่างเงี้ย มันใช่เหรอที่จะมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยเห็นไหม
คุณน้ำ
ไหม
อือ ๆ
ใช่ครับสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าคนหนุ่มคนสาวรุ่นลูกพวกนี้เนี่ยนะครับนี่แหละธรรมชาติของลูกคนรวยเนี่ยมันไม่กระตือรือร้น ลูกคนรวยมันสุขสบายมันไม่พัฒนาตัวเอง มันกลายเป็นว่ามันพอพ่อแม่แก่ลงไปมันขึ้นมาแทนไม่ได้เป็นไงสุดท้ายเนี่ยในบั้นปลายในโค้งสุดท้ายของการต่อสู้ขั้นแตกหัก ของพรรคเพื่อไทยนะ ได้ใช้ขุนพลรุ่นเก่าล้วนๆคนที่แทบจะออกมาต่อสู้ตอนนี้เนี่ยมีพี่อ้วนมีหมอมิงหมอเลียบอะไรต่างๆนานาบรรดาท่านผู้เฒ่าทั้งหลายนะครับ
หกสิบอัปอืม
อาจารย์หมอ พี่ปลอดประสบยังต้องออกมาช่วยนะกษัตริย์เกษียณไปพี่ปลอดประสบยังทนไม่ไหวยังต้องออกมาช่วยพูดนะครับเห็นไหมแสดงว่าเขาขาดความต่อเนื่องเขาสร้างขุนพลขึ้นมาทดแทนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่ถ้าพี่นุถามว่าอนาคตพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงผมก็เลยบอกเลยว่าถ้าคุณทักษิณหนีไปน่ะจบ นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างความหวังทั้งหมดของพรรคเพื่อไทยฝากไว้ที่คุณทักษิณคนเดียว ถ้าคุณทักษิณไม่กลับมานะแปลว่าจบเท่านั้นท่านไม่มีอะไรขายอีกเลย ไม่มีผลงานอะไรเลยสองปีที่ผ่านมาก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับพี่นุครับเห็นไหมคนไทยเห็นแล้วอ่ะ
อืม ดร.พราหมณ์ที่พูดแบบว่า เออ จริง ๆ แล้วขุนพลของคุณทักษิณยี่มีแต่ หกสิบเจ็ดสิบ อัปทั้งนั้นเลย แก่ ๆ ทั้งนั้นเลย ไม่มีคนรุ่นใหม่เลย
ใช่
คนรุ่นใหม่ที่ดร.พราหมณ์บอกก็เป็นบรรดาแบบอาศัยบารมีพ่อ ไม่ว่าจะเป็นคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์เนี่ยอาศัยพ่อ พ่อเป็นสรวงศ์
ใช่
เทียนทอง อาศัยป๋าเหนาะ น้ำ อย่างเงี้ย แล้วก็สาม
ใช่
คนนี้เนี่ย ศักยภาพในการเป็นรัฐมนตรีห่วยแตก สรวงศ์ทำเรื่องท่องเที่ยวก็ทำไม่ได้ สุดท้ายไปก๊อบปี้ลุงตู่มาโครงการเที่ยวด้วยกันก็ถูกคนก็ด่าเละเทะเลย จุลพันธ์ก็ทำการคลัง ก็มัวแต่วุ่นวายอยู่กับไอ้แจกเงินกับไอ้คาสิโนคอมเพล็กซ์เละ น้ำก็ไม่มีผลงาน ก็ไม่แปลกใจใช่ไหมฮะ ดร.พราหมณ์ที่สสของพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ถูกดูดเละเทะเลย น่า น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ ที่นั่งอะครับ
ก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่านี่แหละเขาเรียกว่ากรรมใดใครก่อก็อาจจะเป็นจริงนะพี่นุครับ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ก็ด้วยการใช้วิธีนี้ นะครับตั้งแต่ยุคไทยรักไทยนะครับไปสูบเอาซะจนพรรคความหวังใหม่เละคาที่ สมัยนั้นพรรคต่างๆนานาก็พามาคุณทักษิณนี่แหละผู้เชี่ยวชาญการดูดของจริงสูบมาจนหมดครับนะครับสร้างขึ้นมาจนยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับแล้วใครจะไปคิดครับพี่นุครับดาบนั้นจะคืนสนองท่านในบั้นปลายบทสุดท้าย นะครับ มัชฌิมยามของท่านปรากฏว่าท่านก็ต้องล้มลงไปเพราะถูกภัยจากการดูดเหมือนกัน นะครับคนที่ท่านดูดมาแหละเขาก็พากันกระโดดหนีเหมือนกันมันก็น่าอัศจรรย์ใจนะที่หลวงตาบัวทำนายไว้เนี่ยทำไมมันตรงอย่างนี้พี่หนู <laughs> นะครับเป็นไปได้เหมือนกันครับ
ครับ อ่ะ กำไหนใครก่อนนะ คุณทักษิณก็รับไปนะ